หลับปุ๋ยเลย ดูลูกสาวของทอมเองนะครับ น้องปีใหม่ครับ น้องปีใหม่ ดูน้องปีใหม่ นอนหลับปุ๋ยเลยครับ <laughs> เกิดทำไมถึงชื่อปีใหม่ ชื่อปีใหม่เพราะว่าน้องเกิด วันที่1 มกราเลยนะ ช่วง เกิดปีใหม่ ช่วงคาบเกี่ยวกันด้วยนะ ช่วงที่เขาจุดพลุกันนะเนี่ยออกมาเนี่ยชื่อปีใหม่ แล้วก็จะมีพี่น้องของเขาด้วย ชื่อ Happy New Year ด้วยนะ <laughs> Happy New Year นี่ มี5ตัวทั้งหมดนะมี5ตัว ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ อันนี้น้องก็ อายุตอนนี้ก็9เดือนแล้วนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวไม่โตนะ ตัวไม่ใหญ่ นอนขี้อ้อนครับ กินเก่ง ขี้อ้อนกินเก่ง หลับครับ ชอบมาหลับอยู่ใกล้ๆเรา ชอบ นอน พ่ออยู่ไหนก็จะมานอนด้วย เพราะเขาขี้อ้อน ไอตัวนี้ชอบขึ้นหลัง ชอบเดินไปไหนก็เดินตามนะทุกคน เดินตามดูบรรยากาศครับ วันนี้ไม่ได้ออกหมายตกปลานะครับ เตรียมตัวจะไป ขายของกันนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ วันนี้มีแดดนะครับ อากาศเปิดน่าไปตกปลามากเลยนะฮะ ชมบรรยากาศในบ้านของทอมเองนะครับ ทอมก็นั่งอยู่หน้าบ้านนะ จะนั่งเหงาๆ นี่บรรยากาศรอบบ้านหน้าบ้านนะ วันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ ต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มหน่อยนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ หญ้า นี่นั่งอยู่หน้าบ้าน มุมนู้นก็จะเป็นมุมของปู่ พญานาค และก็เป็นปู่ฤาษีนารอดของเรานะครับ แต่มุมนี้ ปกติก็จะกวาดทำความสะอาดนะ แต่วันนี้มันไม่ปกติเพราะเราขี้เกียจนะครับ มันเป็นหน้าฝน ช่วงหน้าฝนก็ ไม่ได้ ทำอะไรครับ นั่ง ชิวๆไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลย ตอนนี้แดดหุบแล้วนะครับ ดูบรรยากาศของเราเนี่ยนะ นี่ครับ นั่งเล่นชิวๆอยู่หน้าบ้านนะ วันนี้ไม่ได้ออกหมายที่ไหนเลย เพราะว่าเราต้องขายของ ลมเย็นดีครับ น่าจะเข้าสู่ ต้นนะ อะไรนะ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ เริ่มเข้าสู่บรรยากาศปลายฝนต้นหนาว เอาตื่นแล้ว ลูกสาวของทอมตื่นแล้ว ปีใหม่ ปีใหม่เอ้ยฮะ ปีใหม่เอ้ย เนี่ย <laughs> ดูกระพวนนี่ดูกระพวนดูทำไมได้สร้อยสวยจังเลย ได้สร้อยสวยนะเราอ่ะดูท่านอนของนาง จริตมาเต็มหรือท่านอน <laughs> ขานี่ต้องได้ห้อยนะทุกคนดูครับ ต้องได้ห้อยขานะ นะครับ ระหว่าง รอกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวระหว่างนี้ก็ นั่งชิวๆพักผ่อนไปก่อนนะครับ นี่ก็เครื่องออกกำลังกายครับ นี่เห็นไหมครับพอพูดมาแล้วนี่ เดินมาแล้ว นอนแป๊บเดียว นอนแป๊บเดียว มาลุกมามันจะร่วงมันตก มันจะร่วง นี่ไป โอเคไปกินข้าวกันดีกว่าป่ะ แม่เรียกไปกินข้าวแล้วว่า คุยด้วยนะพูดกับเราเนี่ย <laughs> อันนั้นเนี่ย ทักทายท่านผู้ชมก่อน ทักทายท่านผู้ชมก่อน นั่งตักนั่งตักชอบนั่งตัก นั่งลงลูกนั่งลง เป็นอย่างนี้อ้อน ขี้อ้อนครับ ตัวนี้ภาษาของคนเขาเลี้ยงแมวเขาจะบอกว่า ไอ้ตัวนี้เป็นลายพาสเทลนะครับ สีเขาเป็นลายพาสเทล อันนี้คือลายพาสเทลที่เขาเรียกกันเนาะ ลายพาสเทล นี่ไงลายพาสเทล ปีใหม่ ปีใหม่ นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง ไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ในบ้านกันแค่นี้นะครับ เอาละครับเตรียมตัวออกไปขายของกันเลยนะครับ ปิดเทอมแล้วไอ้อ้วนดำมันมา ขึ้นมาจากชัยภูมิแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มา พ่อไปกินข้าวกันนะ พ่อไปกินข้าวกันนะ